ฮะครับพ่อ
นี่แกมีพลังอะไรบ้างเนี่ยดูได้ไหมว่างานที่ฉันไปสมัครมาเขาจะรับใช่ไหมอ่ะ
อุ้ยท้องทำอะไรแบบนั้นไม่ได้หรอกท้องก็เป็นเด็กธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะคะพ่อ
โอ้ยแกเนี่ยนะสุ่มแจกหนึ่งร้อยเพชรฟรีๆเพียงแค่ทุกคนกดติดตามและกดกระดิ่งช่อง nnext The Series และพอคลิปใหม่มาให้ทุกคนกดเข้ามาดูในทุกวันและดูตั้งแต่ต้นจนจบและกดไลค์คลิปวิดีโอนั้นและคอมเมนต์ ยู ไอ ดี Free Fire ของทุกคนได้เลยแค่นี้ทุกคนก็มีสิทธิ์ลุ้นหนึ่งร้อยเพชรฟรีๆทุกวันกันแล้วครับ
ทำไมค่าไฟมันขึ้นอีกแล้ววะเนี่ย น้ำมันก็แพง นี่ ยาโตะ
เออโอ้ย
ตื่นได้แล้วไหมจะนอนอะไรนักหนาฮะ
โอ้ยนี่บ่นอะไรตั้งแต่เช้าวะ
นี่จะสิบโมงละ เช้าเหรอ ลุกขึ้นมาไปหาการหางานทำหน่อยไม่ได้เหรอฮะ ช่วยกันหน่อยดีวะ ไม่ใช่วันๆอ่ะ เอาแต่ใจตัวเอง นอนอยู่แต่บ้าน ทำอะไรก็ไร้สาระ รู้ไหมว่าตอนนี้โลกมันไปถึงไหนกันแล้ว ค่าน้ำมันอ่ะลิตรละเท่าไหร่ ค่าไฟอ่ะมันเท่าไหร่ ฉันแบกภาระค่าบ้านคนเดียวมันเหนื่อยนะเว้ย
โอ้ยแล้วเธอจะบ่นไปทำไมเธอบ่นนี่คอแตกตายน้ำมันจะลดลงไหมค่าไฟมันจะลดลงไหมล่ะ
มันไม่ลดลงหรอก แต่นายนั่นแหละ ออกไปหาการหางานทำบ้างได้ไหม
เธอก็รู้นี่ว่าฉันอยากทำเพลงฉันพยายามแต่งเพลงอยู่อ่ะถ้าเดี๋ยวแต่งเสร็จฉันก็อัดคลิปลง YouTube อาจจะดังหลังจากนั้นฉันนี่เป็นนักร้องหาเงินไว้ให้เธอตั้งเยอะตั้งแยะน่ะ
โอ้ยยาโตะ ฉันรู้นะเว้ยว่ามันเป็นความฝันของนายตั้งแต่เด็กอะแต่ตอนนี้แกโตแล้วนะเว้ย เรียนก็จบแล้วอะไปหางานทำก่อนไม่ได้หรอ
เนี่ยเกิดว่าฉันทำงานใช่ไหมฉันก็จะไม่มีเวลาเต็มที่ในการแต่งเพลงในการฝึกร้องเพลงหรือว่าเล่นดนตรีอะไรของฉันดิ
แต่นี่นายจบมาเป็นปีแล้วนะ ไม่เห็นจะได้เลยสักทีอ่ะ นายเคยบอกฉันว่านายขอเวลาแค่หกเดือนไม่ใช่หรอหลังเรียนจบอ่ะ ถ้าเกิดว่านายทำไม่สำเร็จนายก็จะกลับไปหางานทำอ่ะ แต่นี่จะปีแล้วเนี่ยไม่เห็นทำตามสัญญาเลย
เออก็อีกนิดเดียวก็ลงไปหลายเพลงแล้วตอนเนี้ยคนติดตามก็พันหนึ่งแล้วนะ
นี่ยาโตะ ไอตอนวัยรุ่นน่ะ ฉันก็ชอบนะเว้ย ที่นายมีความฝันน่ะ ชอบนะ ที่นายร้องเพลงเพราะ ที่นายอ่ะ เล่นดนตรีได้ ตอนนั้นน่ะ นายแม่งโคตรเท่เลยรู้ไหม แต่ว่าตอนเนี้ย นายแม่ง
เออเออเอ้ยนะฉันรู้แล้วนะเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ฉันจะออกไปลองสมัครงานแล้วกัน
ยาโตะ ฉันเหนื่อยนะเว้ย ฉันมีภาระที่บ้านหลังนี้ ไหนจะต้องส่งที่บ้านฉันอีกอะถ้าเกิดว่าฉันมีนายอยู่ด้วย แล้วมันลำบากขนาดเนี้ย ฉันจะมีนายไปทำไมกันวะ
เอาเอาเอ้ยพูดแบบนี้หมายความว่าไงวะเฮ้ย
โอ้โอ้โอ้ยพ่อครับใจเย็นเถอะนะครับเดี๋ยวหนูเล่นมุกให้พ่อไหมอ่ะพ่อได้อารมณ์ดี
ไม่ต้องเลยไอ้ทองแกอยู่เงียบๆไปเลยอยู่บ้านกับฉันตั้งนานไม่เห็นช่วยฉันเลยวะไหนว่าเดี๋ยวจะช่วยให้ฉันดังไหนว่าเดี๋ยวช่วยให้ฉันรวยไม่เห็นแกช่วยฉันสักที
โอ้พ่อนี่หนูก็พยายามเต็มที่แล้วนะก็ช่วงเนี้ย พ่อคิดอะไรไม่ออกแต่งเพลงก็ไม่ได้ แล้วแบบเนี้ยใครจะได้ฟังเพลงของพ่อกันเล่า
โอ้ยก็มันเครียดนี่หว่าสมองแบบเนี้ยใครจะไปคิดผลงานอะไรได้วะศิลปินแบบฉันเว้ยมันต้องมีอารมณ์ดีๆสมองมันถึงจะแล่นมันจะได้คิดอะไรออกไงอันนี้อะไรวะตื่นมาก็บ่นเย็นมาก็บ่นก่อนนอนแม่งก็ยังบ่นแบบเนี้ยสมองฉันก็ตื้อไปหมดดิไม่สำเร็จสักทีละเฮ้ยหรือว่า นี่แกคิดว่าถ้าฉันไปอยู่คนเดียวอ่ะ มันจะดีกว่านี้ไหม
หืมพ่อจะทิ้งแม่แล้วไปอยู่คนเดียวเหรอ
เออเดี๋ยวทิ้งแม่งเลย
อืมถึงท้องจะไม่อยากให้พ่อกับแม่ทิ้งกัน แต่เท่าที่ท้องดูเวลาพ่อกับแม่อยู่ด้วยกันก็มีแต่ทะเลาะอยู่ด้วยกันพ่อก็เหนื่อยแม่ก็เหนื่อยบางทีท้องอาจจะต้องยอมเสียใจปล่อยให้พ่อกับแม่เลิกกันบางทีการที่พ่อกับแม่แยกกันอยู่อาจจะทำให้ทั้งคู่มีความสุขก็อยู่ด้วยกันก็ได้
เออ แก คิดอย่างนั้นจริงเหรอวะไอ้ท้อง
ครับพ่อก็ท้องอ่ะทนเห็นพ่อกับแม่เสียใจกันอยู่แบบเนี้ยหลายปีแล้วนะท้องอ่ะเสียใจนะถ้าพ่อกับแม่จะเลิกกันแต่ท้องเสียใจมากกว่าถ้าท้องต้องเห็นพ่อกับแม่ต้องทนกันแบบเนี้ย
เออ ก็
ท้องไม่เข้าใจเลยอ่ะที่พ่อกับแม่ทะเลาะกันทุกวันแบบนี้แล้วทำไมถึงทนอยู่ด้วยกันทนทะเลาะกันมาตั้งนาน
เออเรื่องนั้นเด็กอย่างแกยังไม่เข้าใจหรอกเว้ยเออฉันไปหางานก่อนแล้วกันโอ้ยเราจะไปสมัครงานอะไรแล้ววะเนี่ย
มาจ้ะมาจ้ะ เออเอ้าไอ้โตนี่หว่า
เออ
นะนะ
มีอะไรของแก
โชคดีจังเลยนะเนี่ยเจอแกแล้ว
เฮ้ยไม่เห็นจะอยากเจอเลยวะ
ไอ้เพื่อนอย่าพูดแบบนั้นดิไม่ดีไม่ดีนี่เราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ประถมแล้วนะไม่อยากเจอกันเลยเหรอ
ดูปากฉันเว้ยไม่
อู้เก็บนะเนี่ยแต่ฉันอยากเจอแกว่ะเพื่อนอยากอัปเดตชีวิตให้แกฟังหน่อยว่าตอนเนี้ยฉันทำอะไรอยู่
เอาอีกแกเจอเมื่อไหร่แกอัปเดตตลอดนี่ทำไมครั้งนี้ขยายสาขาร้านอาหารเหรอ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ร้านอาหารญี่ปุ่นที่ฉันเจอแกไปครั้งที่แล้วอ่ะฉันปิดไปแล้ว
อ้าวทำไมอ่ะเจ๊งใช่ไหม
ไม่ใช่ มันขายดีเกินฉันนั่งนับเงินไม่ไหวอะก็เลยปิดปิดไปดีกว่า
โอ้ยขี้โม้ผายเลย
เอ้ยเรื่องจริงเว้ยแต่พอฉันปิดร้านอาหารญี่ปุ่นใช่ไหมตอนเนี้ยฉันก็มาเปิดร้านเกมเว้ย
ร้านเกมเนี่ยนะสมัยนี้ใครเข้าร้านเกมอีกเขาเล่นเกมในมือถือกันหมดแล้ว
อ้าวก็ฉันเปิดร้านเกมในมือถือไง
ฮะ
คิดไม่ถึงอะเด้ บอกเลยตอนเนี้ยนะจะขยายสาขาที่สามสิบแล้วว่ะทั่วประเทศโอ้ยรวยเละเพื่อนรวยเละ
เฮ้ย
นี่ว่าแต่วันๆเนี่ยแกทำอะไรอยู่หรอ
เออ ฉันก็มีงานทำอยู่
ดีจังเลยนะแกเนี่ยมีงานทำด้วยมีอะไรทำฉันน่ะ มันว่างเว้ยเออว่างมากด้วยตอนเนี้ยเลยว่าจะพาแฟนอะไปเที่ยวรอบโลกซะหน่อยเห็นว่าอยากกินอาหารอร่อยอร่อยให้ครบทุกประเทศก็เลยจะพาไปหน่อยอะเพื่อนเฮ้ยแกนี่มันโชคดีนะเนี่ยมีงานทำทุกวันเลยงานหนักด้วยใช่ไหม <laughs> ฉันมันแม่งว่างงานวะเพื่อนว่ะไปกันนะอย่าตกเครื่องบิน <laughs> ไปไปที่รัก
เออรีบไปเลยระวังเครื่องบินตกนะเว้ยโอ้ยกลับมาแล้วไอ้เจ้าทอง
ฮะครับพ่อ
นี่แกมีพลังอะไรบ้างเนี่ยดูได้ไหมว่างานที่ฉันไปสมัครมาเขาจะรับใช่ไหมอ่ะ
อุ๊ยทองทำอะไรแบบนั้นไม่ได้หรอกทองก็เป็นเด็กธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะคะพ่อ
โอ้ยแกเนี่ยนะ
พ่อเองก็รู้ว่าท้องมันไม่ใช่เด็กมีพลังวิเศษอะไรซะหน่อย ท้องอ่ะก็แค่รอมาเกิดเป็นลูกของพ่อกับแม่ไงเล่าแต่พ่อดันมาเห็นท้องก่อนพ่อก็เลยได้รู้จักท้องก่อน
นี่ถ้าเกิดว่าฉันเลิกกับมิชาแล้วแกยังจะได้เกิดเป็นลูกของฉันกับมิชาไหมล่ะ
เออเอ้ยจริงด้วยสิครับพ่อถ้าเกิดว่าพ่อกับแม่เลิกกันผมก็คงต้องไปเกิดเป็นลูกของคนอื่นนะครับ
เอาแล้วแกตามฉันไปไม่ได้เหรอแบบวันหน้าฉันมีแฟนใหม่เผื่อฉันมีลูกกับคนนั้นแล้วแกค่อยมาเกิดอะไรเงี้ย
ไม่ได้หรอกครับพ่อท้องอ่ะก็มีกำหนดระยะเวลาของท้องอยู่นะว่าท้องต้องรีบเกิดภายในปีไหนอ่ะถ้าเกิดว่าท้องรอขนาดนั้นอ่ะบางทีท้องอาจจะไม่ได้เกิดมาเป็นคนหรือแม้ถ้าเกิดมาก็อาจจะไม่ได้สมบูรณ์นะครับ
เออแล้วแบบนี้ทำไงอ่ะแกยังอยากจะให้ฉันเลิกกับมิชาไหมล่ะเนี่ย
เออท้องไม่ได้อยากให้พ่อกับแม่เลิกกันอยู่แล้วครับแต่ท้องอ่ะก็ไม่อยากเกิดมาแล้วเห็นพ่อกับแม่ทะเลาะกันทุกๆวันนะครับถ้าพ่อกับแม่ไม่มีความสุขท้องเองก็เข้าใจนะครับพ่อ
แกโอเคจริงๆใช่ไหมเจ้าทอง
โอเคครับพ่ออย่างน้อยอ่ะท้องก็ได้มาเป็นลูกพ่อตั้งหลายปีแล้วนะท้องได้คุยกับพ่อได้อยู่กับพ่อได้เล่นกับพ่อตอนแม่ไม่อยู่แค่เนี้ยท้องก็ขอบคุณพ่อมากๆแล้วครับท้องอ่ะรักพ่อนะครับ
อืมฉันก็รักแกนะเจ้าทอง
พ่อ
ยาโตะเรียกฉันกลับมาบ้านอ่ะมีอะไรเหรอทำไมคุยผ่านโทรศัพท์ไม่ได้มันสำคัญอะไรขนาดนั้นเลยเหรอฮะเดี๋ยวตอนเย็นฉันก็ต้องกลับมาบ้านอยู่ดีอ่ะ
คือ
อ๋อ นายคงคิดมานานแล้วใช่ไหมล่ะ
อืมเธอเองก็คิดเรื่องระหว่างเรามาเหมือนกันเหรอ
อืมฉันก็คิดมานานแล้วแหละ แต่ฉันยังตัดสินใจไม่ได้ แต่ถ้านายตัดสินใจได้แบบนี้ก็ ก็โอเค
คือฉันขอโทษนะมิชา
เอ่อฮะ
ฉันขอโทษอ่ะ ที่ผ่านมาฉันเห็นแก่ตัวมากเกินไป
ยาโตะ
ฉันเอาแต่อยากจะทำตามความฝันของตัวเอง จนเป็นภาระของเธอ บางทีการทำตามความฝันกับทำอะไรเพ้อฝัน มันก็มีเส้นบางๆแบ่งกันแค่นิดเดียวเอง
ยาโตะ ฉันไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากให้นายทำตามความฝันนะ ฉันแค่เหนื่อยเท่านั้นเอง
มิชา เธอไม่ผิดอะไรเลย ฉันเองต่างหากที่ต้องขอโทษเธอ แล้วก็ขอบคุณเธอที่เธอให้เวลาปล่อยให้ฉันทำตามความฝันมันนานถึงขนาดนี้ ทั้งที่ฉันควรเลิกไปนานแล้วด้วยซ้ำ
นี่ ฉันไม่ได้อยากให้นายเลิกนะ แต่ฉันแค่อยากให้นายอ่ะช่วยทำหน้าที่ของนายก่อนนะ ตอนเนี้ยเราเช่าบ้านอยู่ด้วยกัน ฉันเองก็มีภาระหน้าที่ที่ต้องส่งให้พ่อกับแม่ นายเองอ่ะก็มีพ่อกับแม่ที่เขารอนายอยู่นะ ฉันแค่อยากให้นายอ่ะมีงานเป็นหลักเป็นแหล่งก่อน พอนายมีเวลาว่างอ่ะ นายก็ไปทำสิ่งที่นายฝันก็ได้ ฉันเชื่อว่าถ้านายเต็มที่กับมันอ่ะ ไม่ว่านายจะลำบากแค่ไหน นายจะมีเวลาน้อยแค่ไหน นายก็จะทำมันสำเร็จ ถ้านายตั้งใจทำมันจริงๆอ่ะ
อืม ฉันเข้าใจแล้วมิชา
นี่ยาโตะ นายเองก็มีความฝันของนาย ฉันเองก็มีความฝันของฉันนะ แล้วความฝันของฉันน่ะ คือการได้สร้างครอบครัวที่มั่นคงกับนาย แล้วอยู่ด้วยกันตลอดไป นายช่วยทำให้ฝันของฉันน่ะเป็นจริงได้ไหม
อืม ฉันสัญญามิชา
<laughs>
ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรัก ไม่เคยเปลี่ยน ถึงฉันจะดีจะแล้วขนาดไหน และคนอย่างฉันก็คงจะขอ รักเธอตลอดไป ให้คุ้มที่เธอนั้นไว้ใจ ตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีเธอ